สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ Channel ที่ทำให้เพื่อนๆได้รู้จัก Casio G-Shock มากขึ้นครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะ ผมกลับมาพร้อมไอเทมที่ต้องบอกว่าจะทำให้ทุกคนคิดถึงนะครับ เมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับอ่าจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงนั้นอย่างเดียวด้วยนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนต้องรู้จักนะครับ เจ้าตัวละครตัวนี้แน่นอนนะครับ มันคือมาริโอนั่นเองนะครับนี่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็น signature ของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ผนวกกันนะครับสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับ Super Mario แล้วก็ Casio G-Shock วันนี้เราจะได้เจอกันครับนะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยจริงๆครับ ก่อนที่ไปชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราได้นำไอเทมแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาพบกับการ unboxing ก็รีวิวครับ รุ่นที่ผมจะเอามาให้ชมในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เอาใจนะครับสำหรับชาว G-Shock นะครับรวมถึงแฟนๆ Super Mario ด้วยนะครับ เพราะว่าสองนะครับ Signature ของประเทศญี่ปุ่นนะครับมา collab กันนะครับหรือว่ามา collaboration กันนะครับ มันคือนะครับ DW ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอส เอ็ม พี เอส เอ็ม บี นะครับขีดสี่ เจ อาร์ นี่คือแน่นอนครับ เป็นไอเทมที่ผมนะครับสั่งนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจริงแล้วตัวนี้เนี่ยก็มีวางขายในประเทศอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ แต่แน่นอนว่า ในช่วงแรกๆนะครับหรือช่วงหลังๆหลังจากสินค้าหมดตัวนี้ก็จะเริ่มหายากแหละนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า G-Shock Corporation Super Mario Brothers เนี่ยนะครับเป็น Limited Edition ครับนี่ฮะ G-Shock X Super Mario Brothers นะครับนี่เราผองเพื่อนเราพี่น้องของ Super Mario กำลังจะมาลุยแล้วนะฮะเออนี่ฮะ Super Mario Brothers นะครับเป็นอะไรที่เป็นตัวละครแล้วก็เกมที่คลาสสิกมากๆนะครับที่มีมามากกว่า สามสิบ กว่าปีนะครับน่าจะราวๆสามสิบห้า ปีได้นะครับที่มีเกมเกมนี้แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับโด่งดังมากๆนะครับแล้วก็มียอดจำหน่ายกว่า สี่ร้อย ล้านนะครับทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเกมนะครับเกมตลับเกม ซี ดีนะครับเกมออนไลน์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ Super Mario มีมาอย่างยาวนานมากใครๆน่าจะคิดถึงฮะนี่ฮะจำได้ไหมครับรูปแบบการ วิ่งนะครับในรูปแบบของการผ่านด่านแบบแนวนี้เนาะนะ Super Mario นะครับนี่ต้องบอกว่าดักมากๆเลยนะฮะใครเคยรู้จักรหัสรุ่นนะครับที่เขานำมา collaboration กันกับ Super Mario นะครับก็คือ DW ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น base model ที่เป็น signature ของ G-Shock นะเพราะว่าเป็นโมเดลที่ เขาเรียกว่าการออกแบบนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของ G-Shock เลยนะครับรูปแบบกล่องทำออกมาเป็นสีแดงตัดขาวครับนี่สวยงามข้างในนะครับเป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่นผมข้ามเลยแล้วกันเนาะนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับนี่รหัสตัวเครื่องนะครับขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระเอกข้างในของเรากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ขออนุญาตไปเลย โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยววางกล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนี่ครับเข้ามาด้านในเราก็จะเจอกับตัวกล่องนะครับที่เป็นกล่องวงกลมแบบนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับด้านบน G-Shock X Super Mario Bros. นะครับก็เป็นการ collaboration กันระหว่างนะครับเขาเรียกว่า Signature สองอย่างของประเทศญี่ปุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกม Super Mario เองนะครับหรือว่า Casio G-Shock นะครับแถมออกมาในช่วงเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock ด้วยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆตัวกล่องดีไซน์ออกมาทำให้เราคิดถึงนะครับทั้งสองแบรนด์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Super Mario เห็นไหมฮะนี่ ลักษณะของตัวบล็อกแบบนี้นะครับนี่นะหรือว่าตัวละครที่เป็นเต่าแบบนี้คุ้นเคยไหมครับเพื่อนๆฮะแล้วก็จะมีเขียนอธิบายไว้ตรงนี้นิดหนึ่งเห็นไหมครับ นี่ Soldier of Total M คือพูดง่ายๆว่ามันก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Mario นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนะครับนึกถึงคอนเซปต์จากเกม Mario ได้อย่างชัดเจนมากๆนี่เห็นไหมฮะภาพที่เพื่อนๆจดจำนะนะครับนี่ในเกมเห็นไหมครับก็ต้องบอกว่าเห็นรูปแบบการดีไซน์แล้วเนี่ยทำให้เรานึกถึงเกม Super Mario ได้เลยนะฮะใครที่เคยเล่นเกมนี้ผมว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะยุคก่อนนะครับหรือว่ายุคนี้เนี่ยน่าจะรู้จักเกมนี้กันนะครับนี่มาดูพระเอกของเราครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะโอเคฮะ คราวนี้มาดูพระเอกของเรานิดนึงครับเพื่อนๆนี่ครับเจ้าพระเอกของเรานะครับในเรื่องของการ collab กันนะครับที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าอยู่ในช่วงเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปี G-Shock แถมมีโมเดลแบบนี้นะครับให้เราได้หายคิดถึง Super Mario ด้วยนะครับดีไซน์ของเขาแน่นอนครับผมดูหน้าจอครับสีสันของเจ้าตัวละคร Super Mario เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับจดจำนะครับแล้วก็จดจำมาอย่างยาวนานนะครับมีโอกาสได้สัมผัสมีโอกาสได้เล่นตั้งแต่เครื่องเกมยุคแรกๆหลากหลายเขาเรียกว่าผ่านมา เยอะมากๆนะครับจนกระทั่งปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่นิยมแล้วก็หลายๆคนก็ยังเล่นอยู่นะเนี่ยฮะมาดูหน้าจอครับเพื่อนๆครับหน้าจอดีไซน์ของเขานะครับเขาก็จะออกแบบมานะครับนี่ให้เป็นสีสันนะครับคล้ายๆกับตัวละครเจ้าซูเปอร์มาริโอนะครับหรือว่ามาริโอเลยเห็นไหมครับเป็นสีแดงนะครับสีแดงสีฟ้านะครับแล้วก็เพื่อนๆสังเกตครับตรงหน้าเรือนมีกระดองเต่าตรงนี้ด้วยนะครับทำให้เราเห็นเป็นเขาเรียกว่า signature ของมาริโอเลยนะนะครับหน้าจอด้านในเป็นสีขาวครับตัดกับตัวเลขนะครับที่บอกเวลาเป็นสีดำมองชัดทุกมุมมองนะครับหน้าจอแบบใหม่ของ G-Shock เห็นไหมฮะ มองชัดทุกมุมมองไม่มีการกระพริบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมองตัวเลขได้อย่างชัดเจนเลยนะครับหน้าจอเนี่ยค่อนข้างเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวอักษรที่สกรีนตรงนี้นะครับก็จะออกเป็นสีทองเลยนะครับเพื่อนๆครับอ่าออกเป็นสีทองเลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำออกมาเนี่ยนะครับตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างนึกถึงตัวละครมาริโอได้ชัดเจนเลยนะด้านในนะครับมีสกรีนคำว่า Super Mario Bros. นะครับแล้วก็มีคำว่า Casio อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับเขาก็ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดนะครับให้เพื่อนๆนั้นได้นึกถึงนะครับในส่วนของมาริโอเลยนะครับตัวสายตรงนี้นะครับแน่นอนว่าลวดลายของเขานะครับจะออกมาเป็นลวดลายของอิฐนะครับหรือว่าตัวบล็อกนั่นเองที่จะทำให้เรานึกถึงเกมนะครับมาริโอนะครับแล้วก็นี่ฮะนี่ มีตัวอักษรตรงนี้นะครับนี่เป็นรูปมงกุฎเห็นไหมครับ นี่เป็นรูปมงกุฎเห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับตัวสายเองนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของบล็อกเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ฮะ ทำให้เราเนี่ยนะครับได้นึกถึงเกม Super Mario เลยทีเดียวนะครับด้านข้างปุ่มสีเงินตัดกับสีแดงนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่านะครับมีการสกรีนรายละเอียดลงไปเลยนะครับ หนึ่งเก้าแปดห้า Nintendo เห็นไหมครับก็ตั้งแต่นะครับปี หนึ่งเก้าแปดห้า แล้วนะครับที่มีต้นกำเนิดเกมนี้ขึ้นมานะครับเกม Super Mario นะครับหรือ Mario เห็นไหมครับมีตัวละครสองตัวที่เป็น signature ของเกมนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทำให้นะครับเรานึกถึงนะครับ Mario ได้ทีเดียวนะครับนี่เป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับ หน้าจอของเขาครับเพื่อนๆครับผมขึ้นขนาดให้ดูครับหน้าจอของเขาก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ DW ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับก็จะเป็นแนวแนวเล็กลงมานิดนึงใครที่ข้อมือเล็กใส่ได้ถามว่าข้อมือใหญ่ใส่ได้ไหมบางคนใส่นะอย่างนี้อย่างผมทาบข้อมือให้ดูผมก็เป็นคนที่ข้อมือใหญ่ใส่มัดมาสเตอร์นะครับ นี่ฮะขึ้นข้อเป็นแบบนี้เลยนะครับโทนของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดแดงเลยทำให้นึกถึงตัวละครมาริโอแล้วก็นึกถึงในเรื่องของเกมมาริโอได้ดีเลยทีเดียวครับนี่ฮะคราวนี้มาถึงเรื่องฟังก์ชันนิดหนึ่งนะครับก็แน่นอนว่านะครับ G-Shock เองเขาก็ให้ในเรื่องของฟังก์ชันในการดูเวลามาครบถ้วนนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น Alarm Timer นะครับ Stopwatch จับเวลาเดินหน้าถอยหลังตั้งปลุกได้นะครับแล้วก็มีบอกวันที่บอกวันนะครับก็พูดง่ายๆว่าสำหรับการดูเวลาแล้วก็ครบถ้วนนะครับสำหรับความคลาสสิกของในรูปแบบของ DW ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับที่สำคัญที่สุดผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงครับนี่ฮะ นี่กดไฟนะครับมีสัญลักษณ์นะครับรูปมาริโอนะครับกำลังกระโดดเลยนะครับแล้วก็ one up เห็นไหมครับนี่นะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการได้ชีวิตเพิ่มนะครับนี่ใครที่เล่นเกมก็น่าจะคุ้นเคยครับก็ต้องบอกว่าเป็น จุดที่เป็น signature อย่างหนึ่งนะครับที่เขาออกแบบมานะครับให้เราเห็นนะครับถึงตัวเกมนะครับที่มา collaboration กับทาง Casio G-Shock ได้อย่างชัดเจนเลยฮะก็มาบอกรายละเอียดเพื่อนๆครับสนนราคาตัวนี้เนี่ยมีเข้าที่ช็อปประเทศไทยด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีจำนวนไม่เยอะมากนะครับไม่แน่ใจเรื่องจำนวนแต่ไม่น่าเยอะมากนะครับมีการเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับในราคาเปิดตัวที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแน่นอนว่าอาจจะมีขึ้นมีลง demand supply ครับก็ต้องบอกอย่างนั้น Limited Edition เวลาหาของยากราคาก็ขยับขึ้นนะครับการที่จะลงนั้นไม่ค่อยเจอเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆลองดูครับใครที่ชื่นชอบตัวละครหรือว่าเกม Super Mario นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้น่าสะสมเลยทีเดียวนะครับ packaging สวยงามรายละเอียดนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวครับผมก็ต้องบอกว่าเอาไปวางโชว์กับตัวโมเดล Mario นี่ก็สวยแล้วนะนะครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบตัวละครนี้อยู่แล้วใครที่ชื่นชอบ G-Shock ก็ใครสายสะสมก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสะสมมากๆครับมาให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้ากับ G-Shock by G-Zap Channel ครับผมสวัสดีครับ